เสียงอาจารย์ปิยบุตรหน่อยปิยบุตรแสงกนกกุล
อะค่ะ
ที่เป็นคนไปสบประมาทว่าอยู่กันไม่นาน แบ่งกระทรวงเดี๋ยวทะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งตำแหน่งอะไรต่างๆ คุณปิยบุตรแสงกนกกุลวันก่อน กลับมองในมุมว่าไม่จริง
อยู่ครบอยู่นาน
เผลอๆอยู่ครบ4 ปีเพราะถึงเวลาเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดทะเลาะกันไปเลือกตั้ง
ค่ะ
กลัวเกรงว่าจะเจอกับก้าวไกล
ใช่ เหมือนกับว่าอาจารย์ปิยบุตรบอกว่าพอกำลังเถีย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 งกันปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะมานั่งมองหน้ากันแล้วก็ถ้าหันไปอีกทางคือก้าวไกลนะดังนั้นเราจับกันต่อดีกว่าเหนียวแน่นกว่าเดิมอีก
อ่ะฟังดู
ค่ะ
หลายท่านบอกเดี๋ยวมันก็ต้องทะเลาะกันเพราะนโยบายมันแตกต่างกันเยอะเดี๋ยวมันต้องทะเลาะกันเพราะมันแย่งกระทรวงกันเดี๋ยวมันต้องทะเลาะกันแน่ๆ ต้องมีปมเดดล็อกเกิดขึ้นตอนแก้รัฐธรรมนูญแน่นอน แต่ผมเชื่อว่าต่อให้เขาขัดแย้งกันให้ตายยังไงเมื่อวันหนึ่งเขาตบหน้าตัวเองกันขึ้นมาเฮ้ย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 มัวทะเลาะอะไรวะหันไปดูสิว่าโอ้ยไอ้ก้าวไกล ผมเลยอ่านว่าน่าจะอยู่นานครบเทอม ยังไม่นับรวมว่าเสียงมหาศาลนะ300เท่าไหร่แล้วนี่นะแล้วไม่รู้ประชาธิปัตย์อีก16คนจะเอาไปด้วยไหมนะครับ ดังนั้นมันแน่นมากผนึกกำลังกันแน่นหนามากในขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยก็เหลือพรรค ก้าวไกลแล้วก็ไทยสร้างไทยอีก6เสียงเป็นธรรมอีก1เสียงใช่ไหมดังนั้นมันเสียงก็ขาดลอย นะครับมีคนถามผมว่าจะมีการซื้อตัวไหมไม่ต้องซื้อแล้วครับเสียงมันขาดลอยขนาดเนี้ย นะเสียงมันขาดลอยขนาดนี้นะครับดังนั้นผมเลยอ่านว่ามันน่าจะอยู่นาน แน่นอนการอยู่นานจะมีข้อขัดแย้งกันภายในรัฐบาลอยู่แล้วครับแต่เมื่อเขาขัดแย้งกันถึงที่สุดเขาก็จะมานั่งคิดอ่านร่วมกันเฮ้ย อยู่กันไปให้ครบ4ปีก่อนเว้ยหันไปเจอก้าวไกลนะเพราะพรรคก้าวไกลเขาพร้อมลงเลือกตั้งทุกวัน
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ อะไรนะน้องไบร์ท
คุณผู้ชมบอก
คือ จริงๆนะ
ค่ะ
ต้องยอมรับนะอันนี้พูดแบบกลางๆเลยคือคนที่ชอบข้างไหนยังไงอาจจะไม่ถูกใจแล้วก็แล้วแต่ ในมุมของคุณเศรษฐา การพูดถึงการลงพื้นที่และกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวเอาประเด็นแท้ๆมันคมชัดนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ว่า ตอนนี้อะไรที่เร็วที่สุดที่จะฟื้นเศรษฐกิจ
ก็คือเรื่องการท่องเที่ยว
เงินดิจิตอลมันทำไม่ทันในครึ่งปีนี้
ค่ะ
ยังไงก็ไม่ทันต้องไป
ค่ะ
ใช่ไหม ก็จะต้องทำในไตรมาสแรกปีหน้า
ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งที่เคยพูดเอาไว้ก็คือณเวลานั้น อย่างเร็วก็คือปีใหม่ซึ่งก็ไม่ได้ผิดคำพูดนะ
ค่ะ
ถูกไหม แต่คราวนี้เนี่ยการตั้งรัฐบาลมันเลทมาตั้ง3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือน อันนี้มุมหนึ่งแต่ว่าไอ้ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วที่สุดก็คือการท่องเที่ยว
ค่ะ
อ้าวนี่ไม่เข้าใครออกใครนะ มุมของคุณเศรษฐาเนี่ยนำเสนอหรือ present การลงพื้นที่ครั้งแรก คมชัดนะ
ค่ะ
ก็คือการเอาเรื่องท่องเที่ยวซึ่งเร็วที่สุด
ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะ high season พอดีด้วย
กำลังจะไตรมาส 4แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ไตรมาส 4คือตุลาพฤศจิกาธันวามันต้องเตรียมการ แล้วพูดถึงกรณีเฉพาะหน้าที่ต้องกลับมาทำทันทีก็คืออะไร เดี๋ยวผมก็เชื่อว่าจะต้องคุยกับทางด้านของกระทรวงต่างประเทศตม.เฮ้ย ให้ long term วีซ่าไหม
อา
อำนวยความสะดวกไหม
ค่ะ
เรื่องการบางประเทศอาจจะฟรีวีซ่าไหม
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น เพื่อจะเร่งรัดแล้วก็กระตุ้นเพราะอย่างจีนเนี่ยหลังจากโควิดที่คนคิดว่าจะแห่เข้ามามากมายมันไม่จริงนะ อันนี้คุณเศรษฐาก็จับประเด็นนะว่า จีนเขาไม่ได้อยากให้คนของเขาออกมา ถูกไหม มันก็ยังไม่เป็นกอบเป็นกำอย่างที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นมันต้องกระตุ้นกันสุดชีวิตในช่วง high season ครั้งสุดท้ายของปีนี้ อ่ะนึกออกนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเรื่องวีซ่า อำนวยความสะดวก ให้มันง่ายขึ้น กระทรวงต่างประเทศต้องไปดูซิจะทำยังไง ขั้นตอนกระบวนการ ถัดมาตม.ต่างๆอำนวยความสะดวกอย่าให้กลายมาเป็นคอขวดถูกไหมน้องไว้
ค่ะ
อ้าว นี่มันก็คมชัดนะในแง่ของภาคปฏิบัติอะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ พูดชัดด้วยเรื่องสนามบินน่ะค่ะ
สนามบินต้องขยายแล้ว
ค่ะ
อย่างภูเก็ตสนามบินเนี่ยมันขยายไม่ได้เพราะพื้นที่ภูมิประเทศเป็นอย่างนั้น
อืม
มันต้องพูดถึงสนามบินแห่งที่สองของอันดามันก็คือพังงา
ค่ะ
ขยายพังงาสิอย่างนี้เป็นต้นแต่มันไม่ได้ทำเร็วหรอกสนามบิน รวมถึงเดี๋ยวสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ไปขอนแก่น
ค่ะ
เนี่ยเราจะเห็นภาพภูเก็ตเนี่ยจะเป็นหัวหอกแล้วในทางการเมือง ถ้าเรามองแบบการเมืองเนี่ย แน่นอน ยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลทันทีที่ชนะเลือกตั้งแล้วเขาลงพื้นที่ เขาจะเลือกลงไปขอบคุณประชาชนที่เลือกทั้งจังหวัด
ใช่ค่ะ
ภูเก็ตก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ในทางการเมืองเศรษฐาทวีสินก็เลือกที่จะลงไปที่ภูเก็ตซึ่งเป็นจุดที่จะท่องเที่ยวเร็วที่สุดและประกาศมาในจังหวัดที่เพื่อไทยไม่มีสสเลย แต่ไม่คำนึงถึงการเมือง
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าต้องเลือกพรรคเพื่อไทย มาเพื่อจะทำงานเรื่องเนื้องานจริงๆเนี่ยในทางการเมืองมันจะถูกเปรียบเทียบอย่างนี้เห็นไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
คือคนแบบมองแบบกลางๆแล้วก็มองเข้าไป เนี่ย ก็จะเห็น ไปจังหวัดภูเก็ตก็ไม่มีสสพังงาก็ไม่มีสสน้องไบร์ท ยกเป็นตัวอย่าง อ่ะแล้วก็ไปพูดถึงประเด็นอะไรอีกล่ะน้องไบร์ท ประเด็นเรื่องกรณีสถานบริการต่างๆถ้าเป็นโซนเลี่ยงอย่างบางลาป่าตอง 24 ชั่วโมงไหม เป็นโซนเรื่องการท่องเที่ยวอันนี้หมายถึงรับฟังข้อเสนอมา จะขยับขยายกันยังไงเพราะ ถ้าพูดถึงจังหวัดท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ที่ไหน
ภูเก็ตเนี่ยค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ย นี่ยกเป็นตัวอย่าง ขณะเดียวกันมันอดไม่ได้หรอกที่คนจะเปรียบเทียบอย่างที่ว่า ถ้าเปรียบเทียบแบบในโซเชียลน้องไบร์ทเหมือนที่เราพูดกันตอนต้น เฮ้ย ใครมาเชียร์มากกว่ากัน แต่ถ้าเราดูเนื้องานมันก็คนละอีกแบบ ของก้าวไกลก็จะ present อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมที่คุณพิธาลงภูเก็ต ของเพื่อไทยเศรษฐาก็ present อีกแบบหนึ่ง เนี่ย เรามองปรากฏการณ์อย่างนี้ น้องไบรท์เราต้องตามดูคือ
ค่ะ
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาต้องทำคือเขาต้องพิสูจน์
ค่ะ
ด้วยผลงาน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วครม.นัดแรกที่เคยพูดเอาไว้ เขาเรียกอะไรนะสมัยนี้ digital footprint
อืม
แก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะใช่
ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
ตั้งสสร
แต่คุณหมอชลน่านไปบอกไว้ในสภาว่ามันคือการรณรงค์
หาเสียง
มันจะต้องมาตกลงกันนะ ระหว่างเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐและภูมิใจไทย
ค่ะ
ซึ่งสามพรรคนั้นพี่เข้าใจว่าเขาต้องการที่จะบอกว่า ต้องไม่แตะหมวด1หมวด2ขณะที่ทางก้าวไกล เขาไปรณรงค์และถึงขนาดมีไอลอ รณรงค์ว่ายกร่างใหม่ทั้งฉบับถูกไหม
ค่ะ
นี่คือการเผชิญหน้ากันในทางการเมืองอันแรก สิ่งเดียวที่จะทำก็คือว่าถ้าทำเนื้องานแบบ และอะไรที่มันชัดที่สุดในทางการเมืองมันไม่ชัด
ค่ะ
การเมืองเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน
ค่ะ
น้องไบร์ท
ค่ะ
ทะเลาะกันก็แปลว่าขัดแย้งเพื่อจะนำไปสู่บทสรุปถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ไอ้เศรษฐกิจเนี่ยมันจะเห็นหน้าเห็นหลังเลย
เมื่อกี้พี่ยุทธพูดถึง
ถ้าเกิดประคองความรู้สึกใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะพี่ยุทธพูดถึงครม.นัดแรกเรื่องแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ไหมแก้รัฐธรรมนูญมันเป็นเรื่องยากมากนะ
ค่ะ
เพราะน้องไบร์ทก็คิดดูรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
ค่ะ
น้องไบร์ท
ใช่ใช่
เขาพูดชัดเลยนะ
ค่ะ
คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็มาคุยกับเราที่เนี่ย
ค่ะ
ว่าไม่ให้แตะหมวด1หมวด2
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็จะโยงไปถึงเดี๋ยวมันจะลามอีก
อืม
ไม่ต้องการให้ไปแตะหมวดเรื่องกรณีปราบโกง
อืมที่มันมีอยู่แล้ว
ยกตัวอย่าง ที่คุณปิยบุตรเคยเขียนนะ
ค่ะ
คือ คดีทุจริตไม่ให้มีอายุความ รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย คดีทุจริตไม่มีอายุความ คือจะหนียังไงอายุความไม่หยุด
อืมอืม
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็คดีเขาเรียกอะไรนะ คดีนักการเมืองสามารถจะพิจารณาคดีย้อนหลัง ไม่ใช่ย้อนหลังเขาเรียกรับหลัง
ค่ะ
คือปกติหลักกฎหมายอาญาเนี่ย ถ้ามีโทษสูงเนี่ย จำเป็นจะต้องพิจารณาคดีต่อหน้า เมื่อจำเลยหนีไม่มาปรากฏตัวคดีมันต้องหยุด
ค่ะ
แต่รัฐธรรมนูญปี 60 ไปออกแบบให้ รับหลังได้
อืม
ถึงมีกรณีหลายคดีอย่างคุณทักษิณ
อ่านคำพิพากษารับ
พิจารณาคดีล่าคำพิพากษารับหลัง
ค่ะ
เนี่ย อันนี้ก็ลำๆอีกว่าจะแก้ไหม
อืม
เพราะถ้าแบบในแนวที่เพื่อไทยเขาบอกเอาไว้ประชามติแล้วเอาสสรมาร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ย มันต้องไม่มีข้อจำกัด และแต่สสรเขาจะร่างอะไรแก้อะไร
ค่ะ ค่ะ
ใส่ตรงไหนเพราะไม่ใช่แก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ถูกไหมน้องไป
ค่ะ
นี่ยังไม่นับประเด็นอีกมากมายนะ ซึ่งไม่ง่าย
อืม
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
รัฐบาลเพื่อไทยไม่ง่าย ขณะเดียวกัน มันก็มีประเด็นกรณีอย่างที่บอกไปนี่แหละ ที่มันใกล้ตัวที่สุดที่จะรีบดำเนินการแล้วหล่อเลี้ยงดึงความนิยมไม่อย่างนั้นมันจะถูกบั่นทอนเนี่ยต้องไป เศรษฐกิจ
ค่ะ
ปากท้อง
ค่ะค่าไฟค่าน้ำมันที่บอกว่าทำทันทีเนี่ยค่ะ
นี่สำคัญ แล้วดิจิตอล
ค่ะเงินดิจิตอล10,000 บาท
พักชำระหนี้
ค่ะเกษตรกร SME
ซึ่ง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเมื่อวันก่อนเขาก็บอกกันนะเขาพร้อมขานรับตามนโยบายไม่ขานรับได้ยังไงรัฐบาลก็ต้องตั้งงบประมาณในอนาคตไปอุดหนุนนะ
ค่ะ
เขาต้องอุดหนุนดอกเบี้ย หลักของการพักชำระหนี้ง่ายๆท่านผู้ชมอะเพื่อไทยเขาประกาศถูกไหม
ค่ะ
พักหนี้เกษตรกรอะ
ค่ะ
ซึ่ง มันเหมือนกับอยู่เกษตรแต่จริงๆแล้วมันอยู่กระทรวงการคลัง
อืม
เพราะธกส.อยู่กับคลัง
ค่ะ
พักหนี้ ก็คือให้พักชำระหนี้กี่ปีนะพี่ก็จำไม่ได้นะ
มันมี1ปีกับ3ปีมันมี SME ด้วยอะค่ะ
SME ปีหนึ่งมั้ง
ค่ะ
เกษตรกร3 ปีหรือเปล่า
น่าจะ3 ปีค่ะ
อ่ะ คือวิธีการก็คือ เนื่องจากธกส.ก็เป็นสถาบันการเงินแม้จะเป็นของรัฐ
ค่ะ
เวลาเขาจะพักหนี้ให้แปลว่าดอกเบี้ยมันเขาจะไม่ได้เก็บเพราะเขาพักให้เงินต้นทั้งดอก
ค่ะ
รัฐบาลก็จะต้องหางบประมาณมาอุดหนุนดอกเบี้ย คือจ่ายดอกเบี้ยให้
ค่ะ
เนี่ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้าทำเร็ว มันจะช่วย
ค่ะ
แล้ว รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเจอภัยธรรมชาติใหญ่คืออะไร
น้ำท่วม
มหาอุทกภัยปี 54รัฐบาลคุณเศรษฐาเข้ามา
ใช่
อาจจะเป็นมหาภัยแล้งก็ได้
อืมใช่
เพราะ ท่านผู้ชมดูเขื่อนลำตะคอง ดูภาพล่าสุดพี่ดูในมติชนเนี่ยนั่นต้องไป
ค่ะ
โอ้โห
คือแล้งหนักในรอบ
หรือว่าไทยรัฐใช่ไหม ภาพเนี่ย
10 ปี
ดูเขื่อนลำตะคองนี่คือทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์หรือเปล่า
ใช่
ดูภาพสิ
เขาบอกว่าเนี่ยโคราชเตรียมจะประกาศภัยพิบัติเลยนะคะเพราะว่าเขื่อนลำตะคองแล้งหนักในรอบ10ปี
มีไหม นั่นน้องดูสิ
มีภาพไหมคะ ค่ะ
นี่ฮะ ถนนเดิม และข้างล่างเนี่ยอันเวิ้งว้างเลยเหลือน้ำตอนนี้เหลือน้ำในความจุอ่างแค่ประมาณ
เนี่ย
40% น้ำใช้งานได้ยิ่งไม่ถึงเลย 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ค่ะ
ตอนนี้ขอความร่วมมือชาวบ้าน ลำตะคองอยู่ในเขตพื้นที่ปากช่อง ท่านผู้ชม น้ำจากเขาใหญ่ก็ลงมาน้อยกว่าที่คาดถึงขนาดเขาคาดว่าเขื่อนลำตะคองจะน้ำน้อยหรือแล้งที่สุดในรอบ10 ปี
คือจากพื้นที่กักเก็บน้ำ 277,000 ไร่เนี่ยค่ะพอน้ำมันไม่มีน้ำลดเนี่ยมันกลายเป็นสันดอนทุ่งหญ้าหลายหมื่นไร่เลยนะคะ กลายเป็นพื้นที่เลี้ยงสัตว์ของชาวบ้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจริงๆตรงนี้ต้องเป็นน้ำทั้งหมด ถ้าเทียบกับสิงหาคมเนี่ยปกติทุกๆปีอย่างปีที่แล้วเนี่ยน้ำจะมากสาเหตุเป็นเพราะว่าฝนทิ้งช่วงนานหลายเดือนแล้วก็ไม่ได้มีน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แหล่งต้นน้ำไหลลงมาเข้าเขื่อนนี่ก็เลยเป็นภาพณปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เดือดร้อนกันมากโดยเฉพาะเกษตรกรที่ใช้น้ำแล้วอยู่ใต้เขื่อนนะคะจะไม่มีน้ำใช้
นี่แล้วใครเป็นเจ้าของคำขวัญมีเราไม่มีแรง
พลเอกประวิตรค่ะ
มีลุงไม่มีแรง
มีลุงไม่มีแรงคุณไผ่ลิกก็พูด
ไม่รู้แต่ไม่แรงแน่จำได้ใช่ไหม
ค่ะ ไม่รู้แต่ไม่แรง
ไม่รู้แต่ไม่แรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พรรคพลังประชารัฐเขาก็หมายมั่นปั้นมือกับกระทรวงเกษตรและกระทรวงทรัพยากร
ใช่ก็คือดูทั้งดินดูทั้งน้ำ
สังเกตไหม เมื่อท่านจะไปว่าการแบ่งเค้กที่จะเรียกกัน เขาก็ต้องทำงานแบบนี้ถ้ามองในมุม คือมองในมุมเพื่อไทยอย่างเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะเขาอำนาจต่อรองก็มี
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยโอ้โห
พลังงาน
นึกดูสิ
อุตสาหกรรม
ใช่ไหม
ค่ะ
ท่ามกลางข้อครหาเรื่องทุนผูกขาด
ค่ะ
แล้วจะแก้ปัญหาได้เหรอค่าไฟค่าน้ำ แล้วก็ต้องไปคิดถึงกระบวนการกรณี ไอ้เรื่องโรงไฟฟ้าเอกชนจำได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันยากทั้งสิ้นก็ไม่ง่ายเดี๋ยวตามไปดู